ก็คือว่าในตู้เนี่ยนะครับ ก็คือเป็นปลาที่คัดมาแล้วทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นในตู้เนี้ยมันก็จะมีตัวที่โดดเด่นกว่า แล้วก็มีตัวทำตัวที่แบบอาจจะธรรมดากว่าแต่หมายความว่าเป็นปลาที่เลือกมาดีแล้ว เพราะว่าเรื่องหางเรื่องอะไรเงี้ยมันก็ใหญ่แล้วแขนเขินมันหนา คือเราเรียกบ้านเราเรียกแขนอะเรียกแขนปลาตรงนี้เราจะเรียกแขนปลานะที่บ้านเราบางคนก็เรียกคีบ บางคนก็เรียกแขน
Dua.
ชุดนี้ก็ค่อนข้างจะยาวแล้วก็หางเหิงใหญ่อยู่แล้ว เด็กเกิดก็คือดีมามาดีแล้วนะครับ
And you can see uh, the cheekbone already, already have some coloring, coloring.
อ่า
So I think it's easy to tell. Even in the skin also have
yeah yeah have a color
very similar color.
โอเค ก็คือว่าในอย่างในตู้เนี้ยมันมีตัวที่สีขึ้นแก้มแล้วตั้งแต่เด็กไซส์นี้เขาเรียกไซส์สิบนิ้วนะครับผมสิบนิ้วว่าที่นู่นก็คือเขาก็เรียกกันเอ่อ
ยี่สิบห้าเซน
ยี่สิบยี่สิบหกเซนยี่สิบห้าเซนยี่สิบหกเซนนะครับ แต่ชุดเนี้ยบางตัวเนี่ยที่เห็นเห็นเลยเนี่ย มันสีขึ้นแก้มแล้วแล้วสีตีขอบแล้วเพราะฉะนั้นการเลือกปลาที่ สมมติว่าเราจะไม่ tanning นะ ถ้าเราไม่ tanning เราต้องเลือกปลาที่แก้มมีสีก่อน หรือว่าอะไรพวกนี้ก่อน เพื่อเวลาไปเลี้ยงเราจะได้รู้ว่าแน่ๆว่าตัวเนี้ยมันยังไงก็มีสี แล้วก็ไปทำสีที่หลังตอนมันโตนะครับ
And I think the paddle is also considered as a long hand already, right? Because it's uh, surpassing the panel fit.
อืม ก็คือว่าในเนี้ย ก็เรียกว่าเป็นชุดที่ถือว่าแขนยาวพอสมควร ถ้าพูดตามภาษาบ้านๆภาษาเรานะครับ
So sometimes it's very good to choose uh, the best fish on the bench, because all the competition fish start from a small fish also, right?
อ่า yes
Uh, so if you have a limited
อ่า
budget or something, it's better to, to do it from the small baby.
ก็คือสำหรับคนที่ต้องการจะเอาไปประกวดทำอะไรประมาณนี้นะครับ คือพูดง่ายๆเลยก็คือเรา ถ้าเราไม่เราไม่ได้มีงบประมาณที่เยอะเยอะมากๆที่จะแบบซื้อปลาไซส์ใหญ่แล้ว เราสามารถไปหาเลือกปลาจากที่คุณภาพดีๆจากในเนี้ยในตู้พวกเนี้ยแล้วเราก็เอาไป grooming ไปเลี้ยงดูตัวเดียว แล้วเราก็ค่อยๆทำสีน้องขึ้นมาพอน้องโตแล้วน้องแดงแล้วเราก็ส่งประกวดนะครับ ก็ได้เหมือนกัน
What What is the best size to start
I think the best start, uh, the best way to start is at thirty-five centimeters, uh, using a very, very soft feed.
อ๋อที่
Maybe we, we can use, uh, starting with the viewing lamp and light. So we just put it in the middle of this line.
อ๋อ
Like
แล้วก็ไซส์ที่เขาบอกว่าให้เริ่ม tanning ได้นะครับ โดยดีดีกว่าอย่าเพิ่งอย่าเริ่มอย่าเพิ่งเริ่มทำแต่ตอนตัวเล็กๆอ่ะไซส์ที่เริ่มทำคือ สามสิบห้า เซนขึ้นไป สามสิบห้า เซนก็จะประมาณสัก สิบสาม นิ้วเนาะ สิบสาม สิบสี่ นิ้วขึ้นไปนะครับให้ให้เริ่ม tanning แล้วก็เริ่มจากการใช้ไฟ tanning ตัวที่เป็นแบบ soft tanning ไปก่อน หลังจาก soft tanning เสร็จปุ๊บเราก็ค่อยค่อยเปลี่ยนหลอดไฟดูว่าอันไหนเหมาะสมกับตัวเขาประมาณนี้
เขาบอกว่าใช้หลอดโชว์มาติดกลางตู้
So
อ่า
ได้เลยก็คือ
ก็คือไอ้หลอดไฟที่อยู่ด้านในนะฮะที่เป็นหลอดโชว์นะ ไม่ว่าจะเป็นหลอดยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่จะเป็นมายินจะเป็นอโลพัทจะเป็นของแทงท็อกของอะไรที่มีขายในไทยอ่ะใช้ได้หมดเลย การเริ่ม soft tanning หมายความว่าเราเอาไฟในตู้อย่างเงี้ยมาแขวนหน้าตู้ตรงนี้ เพื่อให้โดนตัวปลาเป็นการ soft tanning ไปก่อน แล้วหลังจากนั้นพอมันเริ่มสีเริ่มขึ้นเริ่มอะไรแล้ว เราค่อยให้เป็นตัวที่เป็นแบบ fine tanning โดยตรงอีกทีนึงครับ
I think the two most important thing about arowana keeping is to do water change.
อ่า
And then the second thing is you need to make sure the temperature is not too hot.
ก็คือ hot
Because outside in the Thailand, I, I feel like it's too hot, right?
โอเค
So the temperature should be around twenty-seven to twenty-eight lah.
twenty-six อ๋อโอเคก็คือ
Yeah, one tanning twenty-seven twenty-eight.
twenty-seven โอเค ก็คือว่าการที่เขา tanning เนี่ย มันมีหลักอยู่นะครับที่ทำให้ปลามันสีขึ้นไว การเลี้ยงปลานอกบ้านทำไมถึง tanning แล้วสีถึงไม่ขึ้น เพราะว่าอากาศมันร้อนเกินไปน้ำมันร้อนปลามันก็เลยสีไม่ค่อยขึ้นนะครับ การ tanning อ่าอโรวาน่าสีแดงเนี่ย ที่อินโดนีเซียนะต้นฉบับเลยเขาใช้น้ำอยู่ที่ประมาณสักยี่สิบเจ็ดองศานะครับ ในการ tanning ก็คือว่ามันจะดีมันจะดีกว่า หรือว่าใครทำต่ำกว่านั้นก็ทำได้เลยอาจจะแบบติด chiller หรือไว้ในห้องแอร์เหมือนที่ผมทำเนี่ย ผมก็ไม่ปิดแอร์บ้านนะครับ เพื่อให้ปลามันคงสีคงสภาพไว้ครับผม
Uh, and then the water change, I think, is used to make the slime. The fish have uh, slime itself, right?
อ่าอ่าอ่า
So we do water changing regularly to renew all the slime from the fish. So the, the fish is will be very shiny and keep coated with the slime.
อ๋อโอเค
So if you don't do water change, sometimes the fish uh, skin can be a little bit dry
อ่า
and it's not gonna be shiny.
อ๋อเอ่อ you change water
Every day.
every day
Every day for twenty percent.
Every day. ก็คือที่นู่นนะครับผมวิธีการเลี้ยงของเขาก็คือว่าเปลี่ยนน้ำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทุกวันนะครับผม แล้วก็เขาบอกว่ามันจะทำให้เรื่องเกล็ดเรื่องความเงาของเกล็ดเนี่ยมันมากขึ้น จากการที่เราสมมติว่าเราเลี้ยงน้ำเก่าๆแบบห้าวันเปลี่ยนทีเจ็ดวันเปลี่ยนทีหรือสิบวันเปลี่ยนทีเนี่ยมันอาจจะทำให้เกล็ดปลามันด้านนะครับผมเพราะฉะนั้นว่าถ้าถามว่าปลาตัวไหนมีเกล็ดเงาๆทำยังไง ก็อันนี้คือวิธีของเขานะครับ ก็คือว่าเปลี่ยนน้ำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทุกวันเพื่อให้เกล็ดมันเงางามขึ้น เพราะว่ามันจะเป็นการขับเมือกเก่าออกแล้วก็มีมันมีเมือกใหม่มันจะขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะครับ
So if we, we know the fish is uh, very stable at tanning, we can see the red color and the head color is showing.
อ๋อ
Sometimes when it's over ten, the head color and the top body color will be black, not green. Like over there, it's a little bit green, right?
อ่า
So I think it's already okay.
ก็คือการเริ่ม tanning เราจะรู้ได้ไงปลาพร้อม tanning แล้วก็คือเราดูว่าที่ไซส์สามสิบห้าเซนแล้วก็ดูว่าแก้มเขามีสีหรือยัง แล้วก็ตรงเกล็ดเขามีขอบหรือยังถ้ามีเกล็ดขอบขึ้นแล้วเป็นสีเหลืองๆส้มๆเงี้ยเราก็ tanning ได้เลยในไซส์ในไซส์สามสิบห้าเซนนะครับ โอเคอันนี้แหละเอ่อ you use the salt or not in in your Indonesia?
Use what?
Salt.
Oh, no, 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 no.
Change change water and put salt, change water and put salt.
No, no. Salt is only used uh, when the fish is sick.
And then uh, the other use of salt is when we overtan the fish and the fish is too dry, we can turn off the tanning lights and we can treat with treat it with salt. So per week, per week is like three times
To clean the bed.
to clean the to clean the slime, to be cold.
ก็คือที่นู่นนะครับผมเขาจะไม่ใช้เกลือในการเปลี่ยนน้ำใส่เกลือเปลี่ยนน้ำใส่เกลือก็จะไม่ค่อยทำกันเขาจะใส่เกลือเฉพาะเวลาที่ปลาป่วยแล้วแล้วปลามันขับเมือกหรืออะไรเขาถึงจะใช้เกลือช่วยกันแต่ถ้าสมมติว่าเป็นปลาที่แบบปกติดีทุกอย่างก็คือเราใช้แค่ทำการเปลี่ยนน้ำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทุกวันก็พอแล้วครับ
And then when we do the salt treatment, usually we do more on the water change. So before it's twenty percent, uh, later we do forty, forty to fifty percent
Daily, right?
every day.
No, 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 no.
พูดอะไร
คือในระหว่างการแทนอ่ะระดับการเปลี่ยนน้ำเขาจะเปลี่ยนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในแต่ละครั้ง
โอเคครับก็คือพี่หยวนพูดก่อนแล้วกันเพราะว่า
อ่า
Salt and water change.
เขาบอกว่าถ้าถ้าสมมติว่าเราใส่เกลือเข้าไปเนี่ยการเปลี่ยนน้ำของเราจะต้องมากขึ้นนะครับทีนี้เขาก็เลยใช้วิธีการเปลี่ยนน้ำที่มันมากขึ้นแทนเอ่อจากเดิมเนี่ยปกติเปลี่ยน สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยอาจจะเพิ่มเป็น สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้ในอนาคต
ก็คือทำทุกวันดีกว่า
ใช่โดยปกติเกลือเนี่ยสำหรับเขาเขาเอาไว้ clean bait คำว่า clean bait ก็คือเขาจะไล่เมือกเก่าๆออกให้มันออกมาหมดก่อนให้ให้เหมือนกับไล่เมือกเก่าเพื่อที่ให้เมือกใหม่มันขึ้นมาให้มันเงาขึ้นกว่าเดิมอย่างเงี้ย
ก็ประมาณนี้นะครับผมวันนี้ก็คืออันนี้ก็คือเป็นวิธีการเลือกปลาวิธีการเลี้ยงปลาแล้วก็วิธีการดูแลปลาของท่านนะครับในการ tanning ด้วยเพื่อให้ออกมาเป็นปลาที่สวยงามนะครับผมในอนาคตก็คืออันนี้ก็คือต้นฉบับเลยทั้งสามคนเนี้ยทั้งไม้ทั้งฮันทั้งคินตันเนี่ยก็ถือว่าเป็นเจ้ายุทธจักรดีกว่าเจ้ายุทธจักรในประเทศอินโดนีเซียเป็นหนึ่งในแบรนด์ใหญ่ที่นู่นนะครับผมเพราะฉะนั้นการที่เขามาพูดกับเราอย่างเงี้ยมาให้ความรู้กับเราอย่างนี้ซึ่งโอกาสนี้มันหาได้ยากมากนะครับผมก็ยังไงวันนี้ก็ขอฝากไว้ประมาณนี้นะครับ
ทีนี้เรื่องเปลี่ยนน้ำนิดนึง
อ่าว่าไงครับ
การน้ำใหม่เข้ามากับน้ำเก่าเนี่ยอุณหภูมิควรที่จะใกล้เคียงกันเขาถึงเปลี่ยนได้เยอะขนาดนั้นเขามีถังพักน้ำ
อ๋อ โอเค ใช่อย่างที่นู่นนะอ่าอย่างที่นู่นนะครับผมก็คือว่าการเปลี่ยนน้ำของเขาอ่ะเขามีถังพักน้ำเยอะมากในในที่ในโกดังเขาเขามีถังพักน้ำถังใหญ่ๆเลยสองตันนะมีประมาณสักหกถังนะครับผมเพื่อการใช้ใช้การเปลี่ยนน้ำเพราะว่าเขาต้องการให้อุณหภูมิน้ำในตู้กับอุณหภูมิน้ำในถังเนี่ยมันเท่ากันเพื่อให้ปลามันไม่เอ่อให้มันปรับตัวได้ง่ายกว่าอะไรประมาณนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมวันนี้ก็ขอฝากไว้นะครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตาม
เขาเลี้ยงน้ำไว้ก่อน
DM Studio by Nino นะครับผมวันนี้เรามีแบรนด์ใหญ่แล้วนี่เลยไม้เดฟคินตันนะครับแล้วก็มี อาร์ ดี ซี ด้วยแต่ อาร์ ดี ซี ไม่ได้มานะครับโรโน่ไม่ว่างโอเคยังไงก็ขอขอบคุณนะครับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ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  มานี่